You're listening to NIAPodcast The Economy มองนวัตกรรมผ่านเลนส์เศรษฐกิจกระแสใหม่ไปกับซู่ชิงจิตสุภาชินค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในรายการ The Economy โดยซู่ชิงค่ะ episode ที่แล้วเนี่ยเข้มข้นมากเลยนะคะ เราได้รองผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า NIA อย่างพี่อามาอธิบายถึงภาพรวม สาม กลุ่มเศรษฐกิจกระแสใหม่ LocalEconomy Creative Economy แล้วก็ บี ซี จี Economy ให้เข้าใจถึงแนวคิดกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่พลาดไปนะคะ ยังไม่ได้ฟังก็สามารถย้อนกลับไปฟัง episode ก่อนหน้าได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ พี่อาก็ยังได้ยกตัวอย่างถึงประเทศญี่ปุ่นที่มีความโดดเด่นทางด้าน LocalEconomy ซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นตัวอย่างการพัฒนาที่น่าจะนำมาปรับใช้กับประเทศของเราได้แล้วนะคะ วันนี้ก็พิเศษเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราจะไปลงลึกถึงกลไกการสนับสนุนกลุ่ม LocalEconomy หรือเศรษฐกิจฐานรากในประเทศไทยกันนะคะคนที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ก็เป็นคนที่ลงพื้นที่จริงเลย ทำจริงเลยนะคะ ซึ่งก็คือพี่อูหรือคุณอำพลอาภาธนากร ผู้จัดการพัฒนานวัตกรรมฝ่ายนวัตกรรมเพื่อสังคมค่ะ พี่อูนะคะ เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือชุมชนต่างๆ ให้สามารถเข้าถึงองค์ความรู้นวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อที่จะนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ตอนนี้พี่อูก็อยู่กับซู่ชิงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่อู
ครับ สวัสดีครับคุณชูชิงครับ
พี่อู๋คะ episode ก่อนหน้านี้ค่ะ พี่อานะคะ เขาได้ให้คำจำกัดความถึงคำว่า LocalEconomy หรือว่าเศรษฐกิจฐานรากกันมาแล้วนะคะ ซึ่งก็นับเป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่สำคัญเลย เพราะว่าลงลึกไปถึงการพัฒนาระดับชุมชนคนตัวเล็กๆในสังคม แล้วก็กลุ่มคนเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในหลายอุตสาหกรรมเลย พี่อู๋เองมีมุมมองเหมือนกันไหมคะ แล้วก็งานที่พี่อู๋ทำในตอนนี้เนี่ย เน้นส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ครับความจริงมุมมองก็เหมือนกันนะครับกับอย่างที่พี่อาหรือรองผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้กล่าวไปใน episode ที่แล้วนะครับแต่ผมจะไม่ลงลึกในส่วนของนิยาม LocalEconomy หรือเศรษฐกิจฐานรากละกันนะครับไปติดตามใน
ค่ะ
อี พี ที่ผ่านมาละกันนะครับ
ได้เลย
วันนี้เราจะเน้นในส่วนของเรื่องว่าเอ๊ะเราจะมาประยุกต์ใช้นำนวัตกรรมอะไรมาช่วยเหลือสังคมลงพื้นที่งานจริงได้อย่างไรน่าจะเป็นประเด็นที่เราจะมาคุยกันในตัวของ อี พี นี้นะครับว่าทำยังไงแล้วแล้วก็ได้ผลอย่างไรอะไรยังไงบ้างนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่างานนวัตกรรมที่เราลงสู่ชุมชนและสังคมเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมหลายๆมิติของตัวชุมชนเมืองชุมชนชนบทนะครับบางคนก็จะคิดว่าเอ๊ะการทำตัว
ค่ะ ค่ะ
LocalEconomy เนี่ยหรือเศรษฐกิจฐานรากมันมองแต่ชุมชนต่างจังหวัดชุมชนชนบทอย่างเดียวแต่ความจริงมันไม่ใช่เลยนะครับคือชุมชนเมืองเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับก็คือมีกลุ่มฐานรากกลุ่ม
อืม
grassroots ที่อยู่ในเมืองเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับว่า
อืม
เราจะใช้นวัตกรรมอะไรใช้เทคโนโลยีอะไรที่จะมาเพิ่มหรือพัฒนาคุณภาพชีวิตในชุมชนและสังคมยังไงลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างไรยกระดับรายได้ให้กับชุมชนนั้นได้อย่างไรประมาณนี้นะครับในส่วนของฝ่ายนวัตกรรมสังคมหรือ
ค่ะ อืม
Social Innovation เนี่ยถือว่าเราก็จะเป็นหน่วยงานหลักที่เราต้องการที่จะผลักดันหรือแสวงหาผลงานนวัตกรรมอะไรต่างๆที่มันพร้อมใช้งานจริงๆ
ค่ะ
นะครับลงไปสู่ภาพของชุมชนและสังคมจริงๆนะครับแต่ที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเราต้องใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับว่าจะเป็นกลไกที่สร้างการพัฒนาสังคมให้อย่างยั่งยืนเนี่ยลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็ต้องดูหลายๆมิติตามนี้ครับครับคุณยุจินครับ
อืม ค่ะ จากที่พี่อู๋เล่ามาเนี่ยเราได้เห็นภาพกว้างๆแล้วว่า episode ที่แล้วเราคุยกันเรื่องแนวคิด เอ่อ ภาพใหญ่ๆนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกลงใน ในสิ่งที่ใกล้ตัวมากขึ้นกับ เอ่อ case study ต่างๆ โครงการต่างๆที่ได้ทำไปแล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปลงรายละเอียดตรงนี้กันนะคะ เอ่อ พี่อู๋พูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาหลักของสังคมที่เราต้องแก้ไขเร่งด่วนเลย เพราะว่ามันก็คือปมปัญหาจากหลายๆส่วนใช่ไหมคะ ขมวดรวมกันจนกลายเป็นปมใหญ่อย่างที่เห็น ซู่ชิงอยากจะให้พี่อู๋ช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยค่ะ หรือว่าอธิบายให้ซู่ชิงแล้วก็คุณผู้ฟังตอนนี้เนี่ยได้เห็นถึงจุดที่เราเข้าไปช่วยคลายปมเรื่องความเหลื่อมล้ำตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับผมอยากจะเล่าในส่วน case study เคสหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับว่ามันมีการลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็เกิด
ค่ะ
Impact เห็นอย่างเป็นรูปธรรมได้ชัดเจนนะครับคำว่า Impact อย่างเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนี่คือว่าเราทำโครงการเนี่ยไม่ใช่ว่าหกเดือนหนึ่งปีแล้วเราจะเห็นผลเลย
อืม
นะครับตัวอย่างที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับเราทำมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วล่ะ
อ
แล้วเริ่ม implement หกสาม
ืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมาประมาณสัก สองถึงสาม ปี เคสที่ผมจะเล่านี่ก็คือเป็นหนึ่งในโครงการของหมู่บ้านนวัตกรรมเพื่อสังคมนะครับ เคสนี้เนี่ยจะยกตัวอย่างในส่วนของชุมชนเมืองจัง อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ก่อนอื่นที่จะลงไปเนี่ยเราต้องลึกถึงปัญหาของรากเหง้าของชุมชนก่อนว่าเขาเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดความยากจนทนทุกข์เพราะอะไรที่นั่นน่ะทุกคนจะรู้ดีอยู่แล้วว่าจังหวัดน่านปุ๊บเนี่ยนึกถึงภูเขาหัวโล้นขึ้นมาทันทีเลย
อืม
เนื่องจากการปลูกข้าวโพด
อื
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่แหละครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไปเนี่ยอยู่ดีๆเราไม่ใช่ว่าไปเจอปุ๊บถามเขาเลยว่าอยากได้อะไรแล้วก็เอานวัตกรรมไปหรือว่าเอาเทคโนโลยีไปยัดเยียดให้เขาเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นั่นก็คือกระบวนการแก้ปัญหาเนี่ยเราต้องไปคลุกคลีกับเขาก่อนนะครับว่าเฮ้ยเขาต้องการอะไรกันแน่โจทย์ของเขาคืออะไรปัญหาเขาคืออะไรแล้วเขาจะมีส่วนร่วมกับเราได้อย่างไรอันนี้สำคัญเลยนะฮะเขาต้องมีส่วนร่วมกับเรา
ม ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาอยากได้นู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วเราเอาของไปให้เอานวัตกรรมลงไปให้ปุ๊บแต่เขาไม่มีส่วนร่วมนั่นแสดงว่ามันจะไม่ success
มันไม่ยั่งยืนแน่นอนค่ะ
มันไม่ยั่งยืนแน่นอนเพราะว่าเขาจะไม่เห็นคุณค่าของมันพอถามว่าพอไปถึงรากเหง้าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเขาอยากปลูกข้าวโพดไหม จริงๆแล้วเขาไม่อยากปลูกข้าวโพดนะยิ่งปลูกยิ่งเป็นหนี้เป็นสิน
ค่ะ
ก็วัดดวงเอานะครับปีนี้อาจจะได้ผลผลิตดีอาจจะปลดหนี้ได้บางส่วนบางปีอาจจะไม่ได้ผลผลิตแต่ว่าจำเป็นที่ต้องปลูก
อืม
เพราะไม่รู้จะปลูกอะไร พอย้อนกลับไปปุ๊บปัญหาอย่างเดียวการเกษตรหนีไม่ได้ครับเรื่องน้ำแต่ก็ติดปัญหาอีกว่ามันเป็นเกษตรบนพื้นที่สูง
ค่ะ
มันไม่ใช่เกษตรแบบพื้นราบเหมือนที่เราปลูกข้าวอะไรทั่วๆไปปลูกข้าวปลูกผักอะไรทั่วไปมันต้องทำระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรบนพื้นที่สูงนั่นเป็นหัวใจสำคัญเลยว่าเราจะใช้นวัตกรรมอะไรและกระบวนการอะไร
ค่ะ
process อะไรที่จะไปสร้างระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรบนพื้นที่สูง
อืม
คือเราก็เอาระบบโซลาร์เซลล์เข้าไปนะก็คือระบบตัว Neo Solar ก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพของไทยนี่แหละอยู่ในวงการอุตสาหกรรมปั๊มน้ำอะไรมานานมีเทคโนโลยีโน้ตฮาวนวัตกรรมอยู่นะครับอยากจะไปลอง implement ให้กับชุมชนนะครับจากบริษัท Dynamic Engineering อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่เอาระบบตัวของโซลาร์เซลล์สูบน้ำเข้าไปนะครับนึกภาพตามที่ผมพูดแล้วกันนะครับว่าจุดยากมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
จุดยากก็คือถ้าภาษาเหนือเขาบอกว่าเข็นน้ำขึ้นดอย ไม่ใช่เข็นครกนะ
อืมไม่ใช่เข็นครกแล้ว
อ่าไม่ใช่เข็นครกนะเข็นน้ำขึ้นดอย ปกติของธรรมชาติคือน้ำมันต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแหล่งน้ำมันอยู่ข้างล่าง เขามีอ่างเก็บน้ำอยู่มีบ่อพักน้ำอยู่ข้างล่างแต่ทำยังไงให้น้ำขึ้นไปอยู่บนยอดดอยให้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือออกแบบระบบสูบน้ำนะครับทั้งแบบขั้นบันไดทั้งแบบชูดโดยตรงขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นที่ละกันนะครับถ้าในทางวิศวกรรมเชิงลึกนะครับสูบน้ำจากข้างล่างเพื่อไปพักอยู่บนยอดดอยเนี่ยความสูงของเฮดน้ำเนาะประมาณสักหกสิบเมตรก็คือเหมือนสูบน้ำจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปสู่ตึกน่าจะประมาณสักสามสิบชั้นนั่นแหละ
โอ้โฮ สูงมาก
ถามว่าในเมืองยากไหมไม่ยากหรอกเราเห็นน้ำในคอนโดใช่ไหมตึกห้าสิบชั้นร้อยชั้นก็ยังมีน้ำได้แต่ว่านั่นมันอยู่บนป่า
ก็ยังทำได้
อ่าบ่อพวงที่ใหญ่ที่สุดที่เราพักน้ำเนี่ยจุน้ำได้ประมาณอ่า แปดพัน คิว
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่จบแค่นี้ มีน้ำไปพักอยู่ข้างบนไม่ได้จบมันจะยากก็คือว่าเราจะบริหารจัดสรรน้ำให้กับเกษตรกรอย่างไรให้เกิดความพอเพียงและเท่าเทียมกัน
อืม
นะฮะอันนี้ก็คือมันก็จะเป็นไม่ใช่ว่าแค่ระบบสูบน้ำเข้าไปจบโอ้ยเป็นนวัตกรรมแล้วไม่ใช่มันคือระบบบริหารจัดการน้ำอีกเพื่อการเกษตรของแต่ละคนอีกนะฮะก็จะมีตัวเทคโนโลยีเข้าไปนะครับตั้งสัญญาณเป็นเครือข่ายลอร่านะเพื่อเปิดปิดวาล์วน้ำอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามที่จะกระจายน้ำจากบ่อใหญ่เนี่ยลงสู่บ่อพวงเล็กๆอีกเริ่มต้นเฟสแรกคือห้าบ่อพวง
ค่ะ
นะครับครอบคลุมพื้นที่ประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงหกร้อย ไร่ และอีกอันนึงจะเห็นว่าบ่อพวงเล็กๆก็กระจายลงสู่แปลงเกษตร เกษตรกรแต่ละไร่ต้องมีมิเตอร์น้ำอยู่หน้าบ้าน นั่นหมายความว่าใช้มากจ่ายมากใช้น้อยจ่ายน้อยเห็นไหมฮะโมเดลไม่ได้ฟรีนะ
อืม
นั่นคือเป็นจุดสำคัญว่าเกษตรกรไม่ได้ใช้น้ำฟรีมีโมเดลบริหารจัดการน้ำชุมชนจะยั่งยืนได้อย่างไรเขาตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชนขึ้นมา
อืม
เพื่อเก็บเงินเป็นกองกลางนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ
ตอนนี้ก็คือเป็นความยั่งยืนที่เขาจะสามารถทำต่อไปได้ ไม่ใช่เหมือนกับว่าเราเข้าไปดูแลปุ๊บทีเดียวจบ แล้วก็ไม่ได้มีโมเดลที่จะเข้ามาช่วยดูตรงนี้ให้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
เพราะว่าเราไปเริ่มตั้งแต่ต้นแต่ว่าเขาต้องอยู่ต่อ
ค่ะ อืม
เพราะเราไม่ได้อยู่ต่อกับเขาไปชั่วนิรันดร์ชั่วลูกชั่วหลานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะจะเห็นว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับผมมีภาพถ่ายอยู่ before กับ after จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าทั้งพื้นที่โดยรอบของไอ้บ่อกักเก็บน้ำเนี่ยเดิมเนี่ยพื้นที่แห้งแล้งไม่มีต้นไม้มันจะมีแต่แปลงข้าวโพดแต่ตอนนี้จะเห็นได้ชัดว่ามันเริ่มมีป่าชุมชนเกิดขึ้น และผลกระทบตามมาก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยหลายๆที่นะครับพยายามที่จะถอยร่น นั่นก็คือแทนที่จะปลูกสมมุตินะปลูกข้าวโพดร้อยไร่ได้เงินปีละสมมุตินะห้าหกหมื่น
อืม
ก็ทำพื้นที่เกษตรแค่สิบไร่ยี่สิบไร่ก็ได้เงินห้าหกหมื่นเหมือนกันยกตัวอย่างนั่นคือคือว่าเป็นผลกระทบอย่างหนึ่งคือว่าเราได้คืนพื้นที่ป่าด้วยและเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ
เราไม่ใช่ส่งเสริมแค่นี้นะให้องค์ความรู้แค่นี้เพราะอะไรครับการที่จะปลูกไม้ผลนะจะปลูกลิ้นจี่ลำไยมะม่วงอะไรต่างๆเนี่ย สามสี่ ปีถึงจะได้ผลเขาก็ทำการเกษตร ที่ปลูกพืชระยะสั้นปลูกผักปลูกงาขี้ม้อนอะไรอย่างเงี้ยครับปลูกฟักทองเพราะจะเป็นกรอบสั้นๆที่จะหมุนเวียนไปนะครับเนี่ยล่าสุดเลยนะครับณตอนนี้นะครับก็คือตัวแทนของชุมชนนะครับผู้นำชุมชนเดิมนะครับที่อยู่ในนั้นนะครับเนี่ยเอางานเนี่ยนะครับไปเสนอ นะครับที่กรุงพนมเปญเนาะในงานของตัวของอาเซียนอินเดีย Grassroots นะครับก็คือเอาผลงานนี้แหละไปไป pitching ดูนะว่านวัตกรรมที่ส่งเสริมกับกลุ่มรากหญ้าเศรษฐกิจฐานรากจริงๆและมีผลที่ชัดเจนจริงๆว่าเป็นผู้ประทำจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานหนึ่งที่เราให้ชุมชนไปโชว์ศักยภาพในเวทีของต่างชาติบ้างนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ นี่เป็นตัวอย่างโครงการที่ ที่ยกมาเล่าให้ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะคะ จริงๆแล้วคิดว่าเราจะคุยกันเป็น อี พี ได้เลยนะคะพี่อู๋ คือรายละเอียดเยอะมากแล้วก็
ครับ
before after เห็นชัดเจนมาก อยากจะให้เล่าเพิ่มเติมได้ไหมคะพี่อู๋ว่า เอ่อ มีโครงการที่เข้าไปดูแลชุมชนลงพื้นที่จริงๆเนี่ย ที่พี่อู๋ก็รับผิดชอบด้วยในตอนนี้มีโครงการอะไรอีกบ้างคะ
ในการสนับสนุนนะครับนวัตกรรมเนี่ยของฝ่ายนวัตกรรมเพื่อสังคมเราเนี่ยครับ เรามีหลายกลไกประมาณสี่โครงการใหญ่ๆนะครับซึ่งหนึ่งในโครงการที่พี่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยครับก็คือโครงการหมู่บ้านนวัตกรรมเพื่อสังคมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคมเนี่ยเรามองในเชิงของ area base ในการพัฒนาเชิงพื้นที่ ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะพื้นที่ของอ่าตัวตำบลเมืองจังนะครับอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านแต่ความจริงแล้วเนี่ยเราลงเชิงพื้นที่ในปีนั้นเนี่ยเราลงประมาณสัก
ค่ะ
ห้าหก โครงการพร้อมๆกันแต่หลายๆมิติ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือเชิง area base ที่ผมเล่าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอีกโครงการหนึ่งที่ฝ่ายเราสนับสนุนนะครับก็คือเป็นโครงการนวัตกรรมสำหรับเมืองและชุมชนแตกประเด็นให้ชัดก็คือเป็นตัวของ issue base นั่นคือเอาปัญหาและโจทย์ของชุมชนเป็นตัวตั้งก่อนกำหนดธีมขึ้นมาก่อนแล้วก็เราก็เปิดรับสมัคร ในโครงการต่างๆนะครับในธีมต่างๆในปีนั้นๆนะครับยกตัวอย่างละกันอย่างครับปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราก็เปิดธีมในส่วนของกลุ่มพวก Soft Power นะครับนวัตกรรมสำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change นี่อย่างไรนะครับหรือนวัตกรรมสำหรับ All Gen หรือว่าที่นวัตกรรมที่ตอบโจทย์ทุกช่วงวัยยังไงบ้างนะครับ Gen Alpha Gen X Gen Y อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ
อืมค่ะ
Issue Base หมายความว่ามันสามารถที่จะ implement ทั้งในชุมชนเมืองชุมชนบทได้เลยแล้วแต่โครงการตาม issue นั้นๆและอีกอันนึงโครงการที่สามใหญ่ๆก็คือโครงการนวัตกรรมรายสาขาเราคอนวัตกรรมทั่วๆไปเลยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันต้องอยู่ใน นวัตกรรมเก้าด้านที่เรากำหนดไว้อย่างเช่นด้านเกษตรยั่งยืนนะครับด้านนวัตกรรมความเชื่อมโยงระหว่างอาหารน้ำพลังงานด้านศิลปะวัฒนธรรมด้านสุขภาพด้านการจัดการภัยพิบัติด้านการเงินการจ้างงานอะไรประมาณอย่างนี้นะครับสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของฝ่ายนวัตกรรมเพื่อสังคมได้เลยและสิ่งสุดท้ายนะครับตัวโครงการที่สี่คือโครงการของหน่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคมหลักๆแล้วเนี่ยเราจะดำเนินงานร่วมกับมหาลัยในพื้นที่นั้นๆนะครับตั้งแต่เหนือจรดใต้เลย ร่วมตั้งแต่ม.พะเยานะครับมหาลัยพะเยา มหาลัยราชภัฏเชียงใหม่มหาลัยนเรศวรอีสานมาม.อุบลม.สารคามในส่วนของม.ธรรมศาสตร์ม.ทักษิณม.นราธิวาสให้เป็นหน่วยขับเคลื่อนหรือโหนดเชิงพื้นที่เพื่อรับสมัครเผยแพร่โครงการนวัตกรรมลงสู่กับชุมชนจริงๆนะครับก็ถือว่าพยายามที่จะออกแบบกลไกกระจายตัวการสนับสนุนหรือปั้นใช้นวัตกรรมสำหรับชุมชนทั้งเมืองและชนบทเนี่ยหลายๆมิตินะครับทั้งในเชิงของ
อืม
area base เชิงของตัว issue ต่างๆหรือที่เป็น hot issue ในปัจจุบันก็พยายามที่จะกระจายกลไกการสนับสนุนให้หลายๆมิติครับ
ค่ะ อืมก็จะเห็นว่าจากในทั้งหมดเอ่อสี่แบบที่พี่อู๋พูดมาเนี่ยจะครอบคลุมทุกหัวข้อทุกพื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดที่พี่อู๋พูดมาตอนนี้ค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่ NIA ทำใช่ไหมคะทำมาโดยตลอด สิ่งที่ซู่ชิงอยากจะทราบก็คือ แล้วจริงๆเนี่ยเป็นไปในเทรนด์เดียวกับโลกหรือเปล่าคะพี่อู๋สิ่งที่เราทำอยู่ในตอนนี้ค่ะ
คือความเห็นผมนะมันคือเป็นไปในตามเทรนด์ของโลกนะครับเพราะว่าเราออกแบบกลไกการสนับสนุนเนี่ย ตั้งต้นเลยคือเราดึงมาจากขึงมาจากตัว เอส ดี จี Goal ที่ ยู เอ็น ประกาศมาว่าทั่วโลกเนี่ยควรจะมี เอส ดี จี Goal สิบเจ็ด ด้านที่เราจะมีจุดเป้าหมายเดียวกันนะครับ แล้วเราขึงออกมาเป็นตัวมิติทางด้านสังคม เก้า ด้านที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แล้วขึงลงมาอีกนะครับว่า เอ๊ะ ตัว stakeholder หรือกลุ่มผู้รับผลประโยชน์เรามีใครบ้าง ต้องได้รับความช่วยเหลือหรือว่าต้องมีเครือข่ายความร่วมมืออะไรยังไงบ้าง และขึงลงมาเป็นกลไกการสนับสนุนต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเป็นเทรนด์ไหมก็คือเราขึงมาจากเทรนด์โลกนี่แหละครับ
ค่ะ <chuckles>
นะครับ ขึงตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เอส ดี จี Goal ลงมาแล้วย่อยลงมาจนถึงว่า how to เนาะจะปฏิบัติอย่างไร
อืม
นะครับ แล้วก็จะวัด impact และวัดผลกระทบได้อย่างไร
ค่ะ คือไม่ใช่ NIA วางแผนกันเองว่าแบบเดี๋ยวทำอันนั้นทำอันนี้ดีกว่าตามทิศทางของตัวเองไปใช่ไหมคะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยเรา
อ่าไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เราดู เราดูทิศทางของโลกด้วย ดังนั้นก็เป็นไปตามเทรนด์ของโลก แต่ในขณะเดียวกันก็มาปรับแบบ localize ให้เข้ากับชุมชนของเรานะคะ เอ่อ ย้อนกลับไปที่พี่อู๋พูดถึงชุมชนเมืองนิดนึงนะคะ ว่ามันไม่ใช่หมายถึงต่างจังหวัดอย่างเดียว แต่ก็หมายถึงชุมชนเมืองทั้งหมดรวมถึงในกรุงเทพเราเองด้วยนะคะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลย อย่างเช่นโครงการนวัตกรรมสำหรับเมืองและชุมชนนะคะ อยากจะให้พี่อู๋ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ว่ามีตัวอย่างโครงการอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ตัวอย่างที่น่าสนใจสำหรับชุมชนเมืองใช่ครับ ถ้าถ้าผมนึกเร็วๆตอนนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นโครงการเกี่ยวกับด้าน ศาสนาศิลปะวัฒนธรรมดีกว่านะครับ
ค่ะ
ว่ามีตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างตอนนี้ถ้าเรามองคนทั่วๆไปตอนนี้เริ่มจะถอยห่างจากตัวศาสนา
อืม
เรื่องของความรู้ความลึกซึ้งของประวัติศาสตร์ทางด้านศาสนาเป็นมาอย่างไรเนี่ยเริ่มถอยห่าง
ค่ะ อันนี้ดูจากส่วนตัวซู่ชิงเองก็คิดว่าน่าจะจริงนะคะ <chuckles> เริ่มห่างไปเรื่อย
เออแต่ถามว่าไปอ่าคุณรู้จริงอ่ะไปเที่ยวไหนหรือเช้ามาทำบุญตักบาตรวันเกิด
ๆ ค่ะ
นู่นนี่นั่นหรือวันสำคัญต่างๆเราทำอยู่แล้วล่ะแต่เข้าวัดแล้วเนี่ยพอจะรู้ซึ้งจริงๆว่าเอ๊ะศีลห้าคืออะไรนะพระพุทธรูปปางนี้คืออะไรนะ
ค่ะ
ผมว่าไม่มีหรอก
หรือแบบบทสวดที่เราสวดกันทุกวันนี้เราก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายนะคะ <chuckles>
ไม่เข้าเข้าใจใช่มีส่วนนี้ครับเราเห็นแกลบช่องว่างของว่าความถดถอยของการเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ทางด้านศาสนาเนี่ยเริ่มถอยลงไปนะครับมันก็มีตัวอย่างโครงการหนึ่งขึ้นมาเรียนรู้รักวัดโพ
ค่ะ
ถามว่าทำไมวัดโพเพราะว่ามันเป็นจุดแรกที่ไป implement พยายามที่จะใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีอะไรนี่แหละเข้ามาช่วยเทคโนโลยีของ เอ อาร์ วี อาร์ ตัว Mixed Reality ต่างๆเนี่ยเริ่มมากันหมดละนั่นหมายความว่าเราเอาเทคโนโลยี เอ อาร์ นี่แหละครับมาช่วย ออกแบบกระบวนการนะครับสร้างสื่อให้คนเข้าไปเที่ยวยกตัวอย่างนี้เนี่ยเที่ยววัดโพเนี่ยและเข้าใจแต่ละจุดของวัดโพเนี่ยมันก็จะมี คิว อาร์ เราเอามือถือเราส่องนะครับเราก็จะ
อา
pop up ขึ้นมาว่าเป็นตัวของเรื่องราวต่างๆอธิบายว่าจุดนั้นคืออะไรนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานิดนึงนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยนะครับเอ๊ะทำไมเราไปเริ่มตรงนี้ก่อนเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
วัดโพก็ถือว่าเป็น magnet นะนะครับเป็น magnet ของประเทศเราที่แบบอย่างน้อยอยู่ในระดับโลกอะนะครับองค์การยูเนสโกให้การรับรองของเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะทำโครงการนวัตกรรมก็คืออย่างน้อยเนี่ยไป implement ที่จุดที่น่าสนใจนะครับที่เป็นไฮไลท์ก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามันเห็นผลชัดเจน
ค่ะ
เห็นผลที่สามารถที่จะขยายผลในส่วนกลุ่มอื่นๆได้ ก็สามารถที่จะขยายผลในสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ครับ
ค่ะ ซูชิงว่าการเอา เอ อาร์ เข้ามาจับเนี่ยดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่แบบกลุ่ม Gen Z ที่รู้สึกว่าโอ้ยการเที่ยววัดมันจะมีอะไรน่าสนใจ แต่พอเขาสามารถเอาโทรศัพท์ไปส่องแล้วเห็นรายละเอียดได้ นึกถึงตอนที่เอ่อเคยเดินทางไปอิตาลีแล้วไปปอมเปอี ถ้าเราไม่มีแอปพลิเคชันแบบที่มี เอ อาร์ เพื่อจะบอกว่าจุดนี้เคยเป็นอะไร จุดนั้นเคยเป็นอะไร เราอาจจะรู้สึกว่ากลับดีกว่า ไปเดินแค่ชั่วโมงนึงก็พอละ แต่พอมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้เข้ามาก็ทำให้เที่ยวได้แบบสนุกสนาน immersive มากขึ้นนะคะ ยังมีโครงการไหนอีกบ้างคะพี่อู๋ที่ NIA เข้าไปมีส่วนร่วมค่ะ
คือความจริงแล้วเนี่ยมันมีอยู่หลายโครงการมากๆเลยนะครับ ถ้ามองกลับมาในส่วนของเราอยากจะใส่ใจทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับทางด้านตัวของการบริหารจัดการเวสหรือขยะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ในชุมชนเมืองใกล้ๆเลยนะครับ ก็คือถ้ามองตรงนี้ถ้าใกล้ๆสำนักงานเลยใกล้ๆอนุสาวรีย์เลยชุมชนของอารี
อ่า
อ่าถ้าใครนั่งรถไฟฟ้าลงสถานีอารีปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ถ้าลงเข้าไปปุ๊บโอ้โหจะเห็นแบบ community ที่มันมีความ traffic เยอะนะฮะเยอะ
ใช่ค่ะ
เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความ traffic ตรงนี้มันต่างกับชุมชนที่อยู่ในย่านสีลม ย่านอโศก ที่มันเป็นของชุมชนเชิงเศรษฐกิจเยอะ
อันนั้นอาจจะเหมือนกับเต็มไปด้วยออฟฟิศสำนักงานต่างๆใช่ไหมคะในขณะที่อารีเป็นเป็นชุมชนที่มีบ้านอยู่อาศัย
อ่าใช่ มันมีทั้งชุมชนที่มันเป็น
เยอะ
local community
อ่า
ผสมผสานกับในส่วนของชุมชนที่เป็นเมือง ตึกออฟฟิศอะไรมากมายเลย ชุมชนเยอะ หนีไม่พ้นครับ กินใช้เยอะ
ค่ะ
ขยะก็ต้องเยอะตามมา เขาก็มีปัญหาอยู่นะ นะครับ ว่าไม่ใช่ว่าเอาขยะไปทิ้งในถังถังเทศบาลกทมมาเก็บจบ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เขามองว่า เอ๊ะ เขาอยากจะให้ community ของเขาเนี่ยเกิดการบริหารจัดการขยะได้อย่างไร สร้างมูลค่ากับมันได้อย่างไร และอยู่กับมันได้นะ ก่อนที่มันจะไปถึงมือกทม
ค่ะ
เขาก็เลยมีการรวมตัวกันของหลายๆกลุ่มนะครับ ทั้งบริษัทเอกชนเอง ท้องถิ่นเอง แล้วก็กลุ่มบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆนะครับ หรือมูลนิธิสมาคมต่างๆ ที่อยากจะพัฒนา community ว่า เฮ้ย เราสร้างขยะ แต่เราอยู่กับขยะได้นะ เราใช้ประโยชน์จากขยะได้นะนะครับ ก็จะมีโครงการขึ้นมานะครับ ก็คืออารีอาราว
อารีอาราวค่ะ
อารีอาราวนะครับ ก็คืออารีก็มาจากตัวของของย่านอารีนั่นแหละ อาราวก็คือโดยรอบๆข้างนะครับ ที่มาอยู่รวมตัวกันเป็นสร้าง community นะครับ อันนี้ก็คือพยายามสร้างตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ชื่ออารีอาราวเนี่ยแหละครับ เหมือน Inside วัดโพเมื่อกี้เลย เขาจะสร้างระบบบริหารจัดการขยะขึ้นมานะครับ มีการที่เก็บขยะเอาไปแลกแต้มนู่นนี่นั่น และเขาสร้างเป็น อารีคอยขึ้นมา ก็คือเหรียญนี่แหละครับ
ค่ะมีแบบ currency เป็นของตัวเอง
อ่า มี currency อะไรก็คือไปแลกเป็นเงินไม่ได้หรอก พูดตรงๆนะครับ
ค่ะ
ไปแลกเป็นเงินไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่ามันเป็นแลกในส่วนของของได้ อย่างเช่นวันลอยกระทงนู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ มีกิจกรรมไปแลกอาหารนะ กลุ่มที่เป็น community เดียวกันที่เป็นร้านค้านู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยสมมุติว่าอ่ายกตัวอย่างที่ล่าสุดอย่างเงี้ย ที่จัดงานลอยกระทงนะครับ ก็เราสามารถเอา coin เราไปแลกถุงผ้าได้อะไรได้ประมาณนี้นะครับอ่ะ
ก็เป็นแรงจูงใจเลยนะคะเราก็รู้สึกว่ามันได้อะไรที่บางอย่างที่เป็นเหมือนของรางวัลตอบแทน
เป็นแรงจูงใจครับ
แล้วก็ทำให้ชุมชนเหนียวแน่นขึ้นด้วยนะคะพี่อู๋
ใช่ครับ ก็คือว่าเรามองแล้วเนี่ยมันเป็นธุรกิจเพื่อสังคม มันไม่ได้บอกว่าทำแล้วเกิดความร่ำรวยโอ้จะได้เงินทองกลับมาเป็นล่ำเป็นสัน แต่ว่ามันสร้าง community ของตัวธุรกิจเพื่อสังคมขึ้นมา
ค่ะ
สร้างของการแชร์ profit กันนะครับ เป็นธุรกิจแบ่งปันกันดีกว่า ผมพูดอย่างนี้เนาะนะครับ
ค่ะอยากเห็นแบบนี้ในในทุกๆย่านเลยค่ะ อ่า เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ พี่อู๋ก่อนที่เราจะจากกันไปใน episode นี้นะคะ พี่อู๋คิดว่าปัจจุบัน LocalEconomy หรือว่าเศรษฐกิจฐานรากในประเทศไทยของเรานะคะ มีตรงไหนบ้างที่พี่อู๋มองว่าสำเร็จละ แล้วก็พี่อู๋มองไปในอนาคตข้างหน้าฝันอยากจะเห็นอะไรต่อคะ
ถามว่าสำเร็จเลยเนี่ย ผมพูดตรงๆนะครับ จากใจจริงเนี่ย มันก็อาจจะพูดไม่ได้เต็มปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเราอาจจะมองว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ ว่ามันเป็นทิศทางหรือมันเป็นการนำร่องที่ดีนะครับ สำหรับที่ควรที่จะนำไปต่อยอดในอนาคตต่อนะครับ ผมแยกประเด็นอยู่สองใหญ่ๆนะครับ ก็คือว่าอย่างเช่นชุมชนของชนบทเอง เราต้องการไปพลิกฟื้นผืนป่า เปลี่ยนกระบวนการวิถีของการทำการเกษตรของคนบนพื้นที่สูง นะครับ เพื่อคืนผืนป่าให้กับตัวของประเทศเรานะครับ แล้วก็สร้างงานสร้างรายได้ใหม่ให้กับเขา อันนี้ก็คือถือว่าเป็นโมเดลที่ success แล้วนะครับ ใน ในมุมมองของผมนะครับ แต่ความยั่งยืนเนี่ยเราต้องดูต่อไปอีกสักหน่อยนึงนะครับ และอีกอันนึงในส่วนของชุมชนเมืองก็หลายๆส่วนนะครับ มันไม่ใช่ว่ายกตัวอย่างที่เรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว หรือด้านศิลปะวัฒนธรรมศาสนาอย่างเดียวนะครับ เรื่องของการป้องกันภัยและอาชญากรรมต่างๆ เราก็มีหลายโครงการที่นำร่องไปนะครับ แต่ตอนนี้เราก็อยากดูว่าเราอยากให้เกิดการขยายผลได้จริงๆ คำว่าได้จริงๆ คือขยายผลในวงกว้าง นั่นคือนำไปใช้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป้าหมายสำคัญของความสำเร็จก็คือนี่แหละครับ คือคนของเรานี่แหละนะฮะ คือความตั้งใจของคนนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญความตั้งใจของผู้นำ ความตั้งใจของแกนนำเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่บอกว่าอยากเห็นอะไรเนี่ยแหละครับ อยากเห็นให้ทุกคนนะครับ ปรับ mindset ของตัวเอง นะครับ ปรับ mindset ของตัวเองว่าเราควรจะทำถ้าในเชิงของธุรกิจนะ เราควรจะทำธุรกิจที่มันแบ่งปันกันมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
ในเชิงของ user ดีกว่าผู้ใช้งานนะครับ เราก็ควรที่จะมีจิตใจกุศลมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะครับ มีการแชร์มากขึ้นนะครับ ลดความเอารัดเอาเปรียบ นี่คือผมอยากเห็นนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยของคนนี่แหละ ในทุกๆมิตินะ ทั้งของตัวของชุมชนเองนะครับ ปรับ mindset ชุมชนเอง ปรับ mindset ของภาคธุรกิจเอง แล้วมันจะหมุนมาเจอกันครับ และจะสร้างความความยั่งยืนได้นะครับ ตรงนี้ครับ
ค่ะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ฟังพี่อู๋พูดทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะคะว่าเราจะสามารถนำเอานวัตกรรมเนี่ยไปช่วยยกระดับคุณภาพ LocalEconomy อย่างไรให้ได้ยั่งยืนทั้งตัวอย่างเรื่องการทำการเกษตรใช่ไหมคะ เอาน้ำขึ้นที่สูงต่างๆไปจนถึงชุมชนในเมืองเองก็ตามนะคะ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ก็ผ่านการทำงานอย่างหนักหน่วงที่จะต้องลงไปคลุกคลีเข้าใจปัญหาจริงๆมองเห็นภาพในระยะยาวด้วยนะคะว่าเราจะทำยังไงให้เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่อู๋มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับใน episode ถัดไปนะคะ จะเป็นเสียงสะท้อนจากกลุ่มเศรษฐกิจแบบไหนนะคะ เราก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ แต่ว่าซู่ชิงแอบบอกไว้นิดนึงนะคะ ว่าใครที่เป็นคอบันเทิงเนี่ยจะต้องชอบมากอย่างแน่นอนเลยค่ะ ฝากติดตามทุกช่องทางของ NIA ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ บน Facebook Instagram Twitter ไลน์ โอ เอ Blockdit นะคะ เสิร์ชว่า NIA Thailand ได้เลยค่ะ ส่วนบน YouTube นะคะ ก็เข้าหาทาง NIAChannel ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็เราอยู่บน SoundCloud กับ Spotify ด้วยค่ะ NIAPodcast ค่ะ ฝากติดตามทุกช่องทางได้เลยนะคะ วันนี้ซูชิงและพี่อู๋ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ